สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Little Game เอ็กซ์ ทู Channel นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Construction Simulator สาม อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมประจำช่องของเรานะทุกคนเออก็วันนี้ถ้าเสียงผมมัน ไม่โดนอะไรเอ้ยไม่โดนใจทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเสียงมันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้ เสียงเป็นติดโควิดนะครับผมติดโควิดเออแล้วก็ต้องกักตัวนะทุกคนคือเสียงเปลี่ยนทุกอย่างแบบไข้แบบโอ้โห สามสิบแปดจุดสอง ทุกคนเมื่อคืนนี้เกือบ ไข้ขึ้นหนักมากทุกคนตอนนี้ก็เสียงเปลี่ยนนะครับผมมีไอนิดๆนะครับทุกคนก็มีเสลดนะครับทุกคน ก็ อันนี้เป็นแมปใหม่นะทุกคนเป็นแมปใหม่นะครับผมแมป อันนี้ผมจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำกลางหมู่บ้านนะครับทุกคนเออไม่เป็นอ่างเก็บน้ำกลางหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับผม ไม่ได้ขนาดใหญ่เหมือนอ่างแบบเก็บน้ำแบบ ต่อจากจังหวัดอะไรลงมาแบบนี้นะทุกคนนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเวลาน้ำฝนตกอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้น้ำมันมาตกอยู่ตรงสระนี้นะครับทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็น เป็นสระนะครับทุกคนมุมมองข้างมุมมองสูงนะครับผม เอออันนี้ก็จะขุดหมดนะทุกคนขุดหมดนะครับผม ผมก็จะขุดหมดจนถึงแมคโครริมแฮนั่นแหละนะครับทุกคนอันนี้ก็ใช้แมคโครแคทลงมาข้างล่างเพื่อจะมาตักดิน ตัวตักดินตรงที่แมคโครแคทยืนอยู่นะครับผม มันจะได้เป็นรูปร่างที่สวยงามนะทุกคนอันนี้ก็ชั้นชั้นสองนะทุกคนอันนี้ อันนี้ใช้แมคโครทอยนะครับผมใช้แมคโครทอยเพราะว่ารถดัมถอยลงมาไม่ได้ ผมลองทำดูแล้วนะครับผมรถดัมขึ้นไม่ได้เลย แล้วก็จะใช้รถแมคโครแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ใช้แมคโครอีกคันหนึ่งตักขึ้นตักขึ้นนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนแมคโครแคทก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตักโยนขึ้นไปตักโยนขึ้นไปนะครับผม นี่แบบนี้นะครับทุกคน เออแบบนี้แหละ แล้วทีนี้ก็ใช้ดิเมคันนั้นตักใส่ดัมแล้วก็ไปขายนะครับผม อันนี้อ่างเก็บน้ำแบบ ไม่มีคันนะครับทุกคนไม่ไม่มีคันนะครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำแบบ ยังไงล่ะทุกคนมันเป็นอ่างเก็บน้ำนั่นแหละนะครับผมเอาไว้เก็บน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงเอาไว้ใช้ก็ได้นะครับผม นี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าแมคโครแคทจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม เสียอย่างเดียวคือแมคโครมันช้านะครับทุกคนแมคโครช้ามากเลย แล้วก็มี Construction เล่นในคอมเปิดตัวออกมาแล้วนะครับผม คือภาพเขาสมจริงมากนะครับทุกคน ถ้าผมมีคอมโอ้โหผมอยากอยากเล่นมากเลยภาพสวยจัด มีแมคโครมีอะไรแบบ สุดยอดมากทุกคนกระจกก็มองข้างได้นะครับผมนะครับผม Construction ที่เปิดตัวมาใหม่เล่นในคอมนะ ส่วนส่วนเวอร์ชันมือถืออันนี้ก็เขาน่าจะไม่อัปเดตแล้วนะครับผมผมคิดว่านะ เพราะว่าถ้าอัปเดตเขาคงจะอัปเดตตั้งนานแล้วนะครับผม ลึกมากนะทุกคนลึกมากอันนี้ก็ อันนี้เป็นชั้นสองนะทุกคนแมคโครแคทตักอยู่ตอนนี้เป็นชั้นสอง ชั้นแรกก็ขุดไปแล้วนะครับผม ฟาบ แล้วเราก็จะไปขับรีบเฮนะทุกคนขับรีบเฮ แล้วก็มากองไว้ตรงข้างแมคโครนะทุกคนตักไว้แล้วก็ นี่เอามาไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ค่อยใช้แมคโครตักตักใส่ดัมอีกที แมคโครก็มีแต่คันช้าๆนะครับทุกคนทำใจนิดนึงนะครับผม ผมก็ต้องขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ซับทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้ก็อ่างเก็บน้ำกลางหมู่บ้านนะครับทุกคนอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับผม งบประมาณ เจ็ดแสน นะครับขุดนี้ขุดบ่อนี้ งบประมาณ เจ็ดแสน แล้วก็ลงทุนนะครับทุกคนเอาแมคโครมาสองคันเลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็สอบแล้วนะทุกคนแต่ว่าคงจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับผม พรุ่งนี้ก็สอบปลายเทอมปลายภาคนะครับทุกคน จะได้ปิดเทอมแต่ก็ไม่ได้สอบนะครับผม <coughs> โอ้ขออภัยนะทุกคน เจ็บคอเอ้ยไม่ใช่เจ็บคอดิ คันคอมากทุกคน คันคอมาก <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยด้วยนะ โอ้พระเจ้า ผมว่าอยู่ทำไมมันมันคงจะกระตุกมากเลยนะทุกคนผมลืมปรับภาพนะผมขออภัยด้วย ลืมปรับภาพนะทุกคน มันคงจะกระตุกนะครับเมื่อกี้ ลืมปรับภาพให้มันเป็นไฮนะครับผม เมื่อกี้ปรับสุดเลยมันก็เลยน่าจะกระตุกเวลาอัดคลิปแต่ว่าตอนเล่นนี้มันไม่กระตุกนะทุกคนตอนไม่อัดคลิปปรับสุดไม่กระตุกนะแต่พออัดคลิปปุ๊บไปดูโอ้โหดูไม่ได้เลยทุกคน กระตุกนึกว่าอะไร ว้าวอันนี้ก็จะเป็นสระนะครับผมสระสระ ก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะทุกคน ขุดให้มันเท่าๆกันนะครับผม ถ้าใครรักรถแมคโครรักอันนี้คือเกมนี้คือตอบสนองดีมากนะทุกคน เกมนี้มันยังไงล่ะมันเหมือนจริงมากที่สุดนะเกมนี้เท่าที่ผมเคยโหลดมาเล่นแต่ละเกม ผมไปเห็นช่องนึงนี่แหละที่เขาเล่นเกมนี้ แล้วผมก็เลยลองโหลดมาดู ทีแรกโทรศัพท์ผมแบบเครื่องเก่าเนาะทุกคนแบบโอ้โห ไม่มีแรมนะทุกคนแบบกระตุกมากทุกคน แล้วตอนที่ยังไม่ได้ทำคลิป YouTube นะครับผม ก็กำลังจะค่ำแล้วนะครับทุกคนดวงอาทิตย์ใกล้ ใกล้จะตกแล้ว กว่าจะขุดตรงนี้หมดก็โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน โอ้โดนแท็กตัวเองโดนแท็กตัวเอง ใช้แมคโครทอยนะครับผมเพราะว่ารถดัม รถดัมผมลองเอามาทำดูแล้วทุกคนขึ้นไม่ได้ รถดัมไม่มีแรงนะครับผมมันชันมันชันเกิน ถ้าหลงถ้าหลง control นี่คือแมคโครสามารถตกสระได้เลยนะทุกคนนี่เมื่อกี้ผมเกือบหลง โอ้มันมันชันมากเลยนะทุกคนไม่รู้แมคโครแคทจะขึ้นได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องใช้ ใช้ฝีมือแหละนะครับผมในการขึ้นบ่อนะทุกคน ไปขับแมคโครอีกคันหนึ่งคนเดียวขับสองคันนะทุกคน ไม่มีเพื่อนช่วยนะครับผม ถ้าเล่นถ้าเกมนี้เล่นออนไลน์ได้โอ้โหผมบอกเลย เกมนี้แบบโคตรสนุกทุกคน แต่เสียดายนะผมเขาไม่ให้เขาไม่ได้ปรับให้เล่นออนไลน์ได้ มันก็เลยจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มุ่งหน้าสู่ สองพัน ซับนะครับทุกคน ก็เหลืออีกตั้งเยอะนะครับผมกว่าจะถึง ตอนนี้ก็ได้ก้าวแรกแล้วนะครับทุกคน พันซับขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ